จริงแค่เข้ามาก็ได้เลย
เริ่มแล้ว
แล้วก็แค่เข้ามา
เหรอ
อืม
ก็ได้เลยแล้วก็ไอ้นั่น1,000
ก็ได้
เริ่มมีโป่งด้วย
อุ้ยชุดทิกเตอร์สวยอยากได้
นะคะคุณผู้ชม
อุ้ยโอป้ามาก
1,000ฉันซื้อตัวละครได้นะ
มึงกูไม่เจอเครื่องเรา
เนเมซิสเนเมซิสช่วยด้วย
อ๋อ
เธอฉันกระตุกอ่ะฉันกระตุก
โอเคเน็ตโดน
คุณพวกเธอช่วยฉันด้วยคุณพวกเธอ
มึงซอมบี้มึงซอมบี้มึงซอมบี้ทำยังไง
อ๋อ
ฉันกระตุก
คน
อีตัวใหม่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ดูช่วยด้วยคนดู
วิ่งหนีมัน วิ่งหนีมันแปม
คนดู
อย่ามาทำกู
กระตุกอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่แปมตั้มเอ้ยไม่ใช่ตั้มสิ
พี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนูหนูท้องอยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้
ท้องอีกแล้ว
ซอมบี้มันไปไล่อีนานละ
พี่ได้ท้องอีกแล้ว
อีเน net TV โดน
โอ้
net TV มึงวิ่งอะไรตรงนี้
โอ้ยังอัพไม่เจอ perk อยู่ตัวเอง
มึงทำไมมันวิ่งเร็วว่ะมันเติมโปร
อ้าวมันไม่ไป
หลอดจะใช้หลอดจะใช้ไม้ไป
โปร
ฉันกระตุกไม่ไหวแล้ว
สองชิ้นแล้วนะ
เนี่ยไงเป็นไงเอาเค้กมาเอาเค้กมา กระตุกเวอร์
<laughs>
แต้มยังไม่คูณสองอ่ะ
เค้กมันทำอะไรได้มีลูกบอลอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าเก็บเพจไว้ตอนแต้มคูณสองดีกว่านะ
ได้แต้ม ได้แต้มเพิ่มหรอ
แต้มเลือดเพิ่ม
อ๋อ
อืม
อ่ะฉันเห็นเครื่องมันมีลูกโป่งด้วยอ่ะฉันก็เลยไม่แน่ใจ
อ๋อ ไอ้เหี้ย
อีดอกล้ม
โอ้ยเจอ
อืมอย่างนี้ตอนนี้ก็คืออัพเค้กไว้รัวๆแล้วเตรียมใช้โอ้ย
กูเจอซอมบี้อ่ะ
เป็นอะไรเนี่ยปั่นระเบิดรัวๆเลย
หลอดจะติดโควิดอยู่นะ
เฮ้ยมันไม่หิ้วเธออะเน็ต
ติดโควิดอยู่มันไม่อุ้มฉันมันหาฉันไม่เจอ
อัพลีออนให้ตันเลยก็แล้วกันแต้ม 500,000ตกที่ลีออน
โอ้
อย่าทำหนูค่ะพี่
เออ รู้ไหมว่าฉันอัดคลิปอยู่นะพวกหล่อนรู้หรือ
บอกไปหนูท้องอยู่อย่าทำหนู
นะฮะฉันไปช่วยเน็ตฉันไปช่วยเน็ตก่อน
เปล่าฮะ ฉันอัดคลิปอยู่พวกหล่อนรู้หรือเปล่าเนี่ย
อ้อยลม
แรงมาก
แรงมาก
เน็ตขึ้นมาเน็ตขึ้นมา
โอ้ยลม
เดี๋ยวฉันต้องไปหาวัคซีนฉีดก่อน
พี่ทำไมพี่เอาหนูอะพี่
พี่เอามันเลยมันท้องอยู่ พี่ทำคนท้องไม่ดีนะพี
อ้าว
่
แล้วทำไมเน็ตไม่โดนแขวนวะทำไมตั้มโดน
เพราะว่าจะโดนซอมบี้ตีไง
เอาอีหอย
นี่แล้วมันไม่เห็นนะ
โดนตีจนลม
โอ้ ทำไมฉันมองอ๋อ
อีดอกซอมบี้ แล้วทำไงเราต้องหลบซอมบี้ถูกไหม
อุ้ยเหี้ย
ใช่
แล้วทำไงเราถึงจะหลบได้อ่ะ
เราก็จูกใส่ซ้ายขวาวนไม้ไป
โอเค
พี่จะทำหนูพี่จะทำหนูท้องอยู่โอ๊ยโอ๊ยโดนอีกแล้วโอ๊ย พี่หนูท้องอยู่เข้าใจไหม
ท้องอยู่
ทำร้ายคนท้องมันไม่ดีนะคะคุณพี่
เฮ้ยอัพจะเมามันมากนะตอนนี้
โอ้มึงกูบอกว่ามันหยุดไม่ได้
มึงเดี๋ยว มึงเดี๋ยว ให้มาช่วยกูจริงดิ
โอ้ย พี่หนูลบตรงนี้เลยนะคะคุณพี่
อีดอกซอมบี้อีเหี้ย
พี่ปล่อยหนูไปเถอะหนูท้องอยู่
โอ้โหล้มกันเต็มเลย
พี่หนูยังมีหนูยัง
โอ้กูไปช่วย
มีลูกเมียที่พี่จะต้องเลี้ยงชีวิตอีกนะพี่รู้ไหม
มึงเดี๋ยว ช่วยกูจริงเหรอ
พี่เดชเป็นกระเทยพี่เดชมีลูกไม่ได้
เอาเหรออ๋อลืมไป
มาฮิวไหมมึง
อันนี้ก็เทยอ่ะ
อีนี่คือใครไม่ฮิวเหรอ
ใช่แล้วป้อมเห็นเป็นจะเถยแล้วป้อมรู้ไหม
อืม
มึงไม่เป็นแค่คนเดียวเหรอ
ช่วยด้วย
กูจะตุยแล้ว
อีดอกโดนแขวนสอง
นับจนแต้มจะหมดแล้วยังไม่ได้โปรยฮิวตัวเองเลยเนี่ย
โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้มอยู่ตรงไหนอะตรงไหนคือตั้มอะ
โอ๊ยเออไปช่วยคนอื่นเพราะฉันจะตุยละ
พี่ตามอยู่ตรงแขวนไกลสุดเลยนาง อยู่อันแขวนไกลสุดเลย
โอ้ยที่เท้าห้อยอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอะ
โอ
ไม่ทันแล้
้
เท้าห้อย
วมา
อ๋อกูต้องไปช่วยเน็ตใช่ไหมอะ
เกี่ยวความเท้าห้อย
อ่ะแต่ตั้มโดนสองขีดแล้วอะ
ให้นางไปช่วยพี่ตั้มก่อนอีแต่ทำไม่ทันแล้วหล่อน ก็โยกมาหาฉันเลยเพราะฉันก็จะเฟสสองแล้วเหมือน
มาอีนั่นไปช่วยอีนั่นไปมันไปช่วยตั้มอยู่
ถูกขีดแล้วนะคะพี่ตั้มเรา
ตายนะ
มึงมันวิ่งมาแล้วเอาช่วยกูสิ
เธอถ้าคนแขวนสอง
อีเน็ตนี่
อีเนส
คนฉันต้องช่วยคนก่อน
อีดอก
ฉันไม่น่าดึงเลยอะฉันรู้แล้วว่าแบบฉันก็เคยเจออย่างนี้
เฮียกูโดนโมลิมึงกูโดนโมลิ แบบพี่ทำกู
ฉันน่ะเออฉันเห็นเน็ตบอกว่าช่วยตอนแรกฉันน่ะจะไม่ดึงพอฉันเห็นเน็ตบอกว่าช่วยฉันที่ฉันเลยดึงเน็ต
อะไรวะมันกระตุกอะไรบ่อยชิบหายเลยแล้วมันก็เด้งเอากูเด้งออกรัวๆเลยเนี่ย
ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้คะ โอ้
เนทโมลีมันเป็นยังไง
ฉันจะโดนมันแทงเข้าไปตรงลำไส้ก่อนเสร็จแล้วมันอีเสร็จแล้วมันก็จะมัดคอฉันเสร็จแล้วมันก็จะปาฉันลงพื้นเสร็จแล้วมันก็จะเอาเท้าเหยียบหัวฉันเสร็จแล้วมันก็จะเหยียบปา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 ใส่หัวฉันจบแค่นี้แหละ
สนใจ
ไม่หยุดเลย
ปิดคลิปก่อน